สวัสดีครับ มาศิลป์ฟาร์มครับ บ้านมอดินแดง ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โทรศัพท์ ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเจ็ดสอง สี่หกเจ็ดเก้า ครับ
ครับผม BAOKASET นะครับผมรายงานโตครับตอนนี้ผมอยู่มาศิลป์ฟาร์มครับบ้านมอดีแดงครับด้านหลังอ่าของมาศิลป์ฟาร์มเนาะผมเอิ้นอาจารย์แห่งก็ได้เนาะ
ครับผม
ครับฮู้จักกันมาโดนแล้วครับหลายสิบปีแล้วด้านหลังนี่แม่นแปลงหญ้า
อันนี้เป็นแปลงพันธุ์หญ้าหวานครับ
หญ้าหวานอิสราเอล
หวานอี
มื้อนี้นะครับผมสิมาไขความลับและก็มาให้ข้อมูลกับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้เอาพันธุ์หญ้าไปหรืออย่างหลายๆอย่างเนาะเกี่ยวกับหญ้าหวานสักคลิปสั้นๆเนาะอาจารย์แห่งเนาะ
ครับผม
อ่าขออนุญาตให้ข้อมูลกับพี่น้องเนาะเพื่อเพื่อเป็นประโยชน์นะครับผมณตอนนี้มันก็คือเข้าหน้าหนาวมันมีผลหรือว่ามีปัญหาอย่างบ่ในการปลูกหญ้าหวานครับอาจารย์แห่งครับ
ครับ หน้าหนาวจะมีผลอยู่ครับ เพราะว่าช่วงแสงมันจะหน่อย แสงหน่อยการเจริญเติบโตจะช้าครับบ่ว่าหญ้าหวานหรือทุกสายพันธุ์
อือฮึ
การเจริญเติบโตจะช้านิดหน่อยครับ
ครับ
นี่ครับจังสีมันก็จะย่อยช้า
อันนี้คือเขาเขาตัดแล้วแม่นบ่ครับ
แล้วก็ ตัดแล้วครับ ตัดแล้วมันก็จะเป็นจังซี่
อืม
แล้วก็น้ำก็ต้องให้หลายกว่าเก่า
อือฮึ
ธรรมดาถ้าว่าหน้าแล้งนี่จะให้น้ำไว้ทีละเทื่อ
อาทิตย์ละครั้งอือฮึ
อาทิตย์ละครั้งเจ็ดมื้อครั้งแต่ช่วงนี้ก็ต้องห้ามื้อครั้ง
ครับเป็นน้ำบาดาลน้ำหยังเราได้เนาะสูบขึ้นมาบ่
น้ำบาดาลน้ำหยังก็ได้ครับแต่ต้องให้เพราะว่าดินมันแห้งพอมันล่มมาแล้วก็อากาศจังซี่
น้ำโซลาร์เซลล์อืม อ๋อ อือฮึ
ดินแห้งข้างล่างมันบ่ชื้นแต่แปลงแปลงหนึ่งนี่ใส่มื้อหนึ่งก็ยังบ่เต็ม
ครับ อื
เพอส่วนมันจะซุ่มส่วนมันจะหยัง
มๆๆ มันระเหยมันระเหิดไปนำช่วงหน้าหนาวนี่หญ้าหวานเพิ่นมีโรคมีหยังบ่ครับผมพี่น้องเพื่อสิได้
มันเลย บ่มีครับ
อืมๆ
หน้าหนาวนี่จะบ่มีโรคแต่มันจะเจริญเติบโตช้าที่พี่น้องเห็น พี่น้องซื้อไปส่งมาให้ผมเบิ่งหลายๆน่ะ ใบมันจะเป็นจุดด่างๆด่างๆนั่นก็คือในช่วงหน้าฝน ฝนมาตกลงแล้วมาถือฮ้อน แล้วมันใบมันจะด่างใบด่างถ้าตัดออกปั๊บแล้วก็เกิดใหม่ก็บ่มีปัญหา
อือฮึ ครับ ครับผม
ครับ
อ่าบัดนี้อีกอันหนึ่งครับผมถามพี่น้องเลยครับว่าถ้าพี่น้องเอาหญ้าหวานไปแล้วครับหญ้าอายุที่สิตัดให้ผลผลิตครับง่ายๆเลย
ผลผลิตที่ดีที่สุดของหญ้าหวานคือสามสิบห้าถึงสี่สิบห้ามื้อจะตัดให้งัวกินได้
อือฮึ
จะดีครับ
ครับอย่างอย่างต้นตัวนี้
ประมาณนี้ก็ตัดให้กินได้แล้วครับ
อ๋อ
ครับประมาณนี้ตัดให้กินได้แล้ว
ครับยกตัวอย่างแบบนี้เนาะ
นี่ครับ
แบบนี้ก็คือลำมันสิอ่อน
ลำจะอ่อนครับ
แต่ก็บ่ได้หมายว่าอ่อนเจี๊ยบเลยแม่นบ่
แม่นครับนี่
มันพอดีเนาะอืมอือๆๆๆๆ
พอดีครับ แต่ซ้ำนี่แหละครับ ตัดนั่นเพิ่นตัดเราไปขายข้างนอกเขาก็ตัดซ้ำนี่
ครับ อือฮึตัดแบบใดครับเอาตัดตอมันนี่ไม่เอา
ครับ ตัดให้ขี้ดินครับ
อ่ายกตัวอย่างอาจารย์แห่งตัวใดครับ
อันนี้ตัดขี้ดินเลยครับ
อ๋อแบบนี้แม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
แบบแบบนี้นี่ เท่าที่ผมเห็นในภาพวิดีโอนี่อาจารย์แห่ง
ครับ
น่าจะจำได้ ตอนแรกเขาซ้ำลงจักจักต่อนี่เอานี่
อันนี้ช้ำลงแค่สองท่อนครับ
สองท่อนมานี่
แม่นครับ
ตัวนี้จักขอบจักเทือแล้วอาจารย์แห่งนี่
โอ้นับเทียบว่าได้หลายปีแล้วครับหลายปีแล้ว
นับเทือบ่ได้แล้ว มันขึ้นมานี่ครับโอ้พี่น้องครับ
สองสามปีแล้วครับนี่
สองสามปีแล้วนะครับอยู่ได้ตลอดเลยเด้พี่น้องครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเฮาฮู้วิธีแล้วก็ฮู้การดูแลเนาะ
ครับ
ครับ เอาแล้วถ้าฟังแบบนี้แหละครับนี่
อันนี้เป็นท่อนพันธุ์ครับ
อ๋อ
ก็คือแปลงนี้เป็นแปลงท่อนพันธุ์
ครับครับ
คือตัดแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่ก็เฮาก็จงไว้เป็นท่อนพันธุ์
อืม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 
ครับ อันนี้เป็นท่อนพันธุ์ครับ
ช่วงนี้เป็นตลาดตลาดมาศิลป์ฟาร์ม
ก็ผมบ่ได้ส่งหญ้า
สายหัวเลย
หญ้าบ่มีส่งครับ
โอ้โหแสดงว่าออเดอร์เขามาอยู่
ตอนนี้ ออเดอร์เข้าแต่ว่าหากบ่มีหญ้าส่งเพราะมันเข้าหน้าหนาวนำมันก็
ครับ
ใหญ่ช้าแล้วมันใหญ่บ่ทัน
ครับ ประมาณประมาณช่วงไหนที่จานแห่งซิมีผลผลิตให้พี่น้องได้อีกเทื่อหนึ่งครับคิดว่า
กลางเดือนมกราครับ
ประมาณกลางเดือนมกราคมหกหกนะครับพี่น้องครับ
แต่ว่า แต่ว่าหญ้าหวานนี่ส่งได้ตลอด
อ๋อมีมีแต่ว่าหญ้าอื่นมันบ่
มี ท้ายเขื่อนบ่มีส่ง
อ่ามีอย่างแน่นะครับ ที่อยู่มาศิลป์ฟาร์มที่เขาขายตลอดครับ
ที่นี่มีเนเปียแคะนรกจักรพรรดิหญ้าหวานอิสราเอลและก็ซุปเปอร์ลีฟท้ายเขื่อนครับ
ผมการันตีเลยพี่น้องครับ BAOKASET ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของผมนะครับผมถามมาศิลป์ฟาร์มนะพี่น้องครับบ่ต้องคิดอย่างมากครับผมโอนเงินโลดครับผมถ้าผู้ใดบ่เชื่อใจก็เก็บเงินปลายทางก็มี
ครับผม
แม่นบ่อาจารย์แห่งครับและก็ผมขออย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
เก็บไป
อย่าโทรหาเบอร์BAOKASET เด็ดขาดนะครับโทรสู่เช้าสู่แลงครับเป็นในขายพันยาบ่ผมเป็นคนถ่ายคลิปนะครับพี่น้องครับพี่น้องก็เบิ่งเบิ่งเบอร์โทรเนาะอาจารย์แห่งครับฝากช่องทางติดตามเพจแล้วก็เบอร์โทรอีกสักรอบหนึงให้พี่น้องนะครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ด เก้า คันเป็นเพจกับเพจมาศิลป์ฟาร์มครับ เพจมาศิลป์ฟาร์ม เฟซบุ๊กกับชาติชายมาศิลป์ถามเรื่องหญ้าครับ
ครับปักหมุดได้บ่
ปักหมุดได้ครับ ปักมามาศิลป์ฟาร์มจะถึงฟาร์มเลยครับ
นะพื้นที่เพิ่นนะครับบ่แม่นน้อยๆนะครับ ผมทั้งของเจ้าของเองแล้วก็เพิ่นเซารายปีนำเพิ่นว่าจังซั่นล่ะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อเอาหมดเบื้องนี่แหละสัก สองสามร้อย ไร่ครับ <laughs> ขอบคุณคลิปนี้อาจารย์แห่งสั้นๆนะครับมาศิลป์ฟาร์มขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม ครับ